หักเลยบ่
สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้นะคะ ได้ฤกษ์ได้ยามมาหักข้าวโพดค่ะทุกคนมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาหักข้าวโพดเด้อค่ะ ลูกค้าสั่งเข้ามาหลายมื้อแล้ว แต่ว่ามันบ่ทันได้พอหักเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิย้อนเอาค่ะ อันใดที่มันเต็มแล้วเฮาก็ จะหักไปให้ลูกค้าก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปหักข้าวโพดกันค่ะ
ย้อนบ่เป็นดอกครับ
ตอนนี้ป้านวลอันกำลัง หาอันหน่วยที่มันแบบแก่ๆนะคะ อัน หักให้ลูกค้าค่ะ ย้อนเอาป้านวลบอกว่าย้อนบ่เป็นดอกมีแต่หักเอาหักเอา มันเต็มดีบ่เธอ
โอ้ โอ้ย ฝักเต็มเลยอะ
อันนี้ก็จะเป็นรุ่นน้อยเด้อทุกคนกำลังออก ตอนนี้เฮาซอยป้านวลอัน เบิ่งข้าวโพดก่อนแล้วก็จะหัก อันใดที่มัน แก่ๆ ใส่เบิ่งนี่ โอ้พอหักแล้วล่ะค่ะทุกคน แต่แม่บอกว่าอยากให้มันอันแก่กว่านี้แล้วลูกค้าเพิ่นก็ อยากได้เนาะ ลูกค้าก็อยากได้แม่ก็รอก่อนซั่นว่าน่ะ ลูกค้าเพิ่นก็โทรมาซุมื้อซุมื้อเพิ่นอยากได้เนาะเฮาก็เลยต้องมาย้อนออก อันใดพอหักอะ หักไปให้เพิ่นก่อนค่ะ เอ้า หักยากแท้ล่ะ ใส่มือเดียวหักเนาะ
ใหญ่เลยก่อน
ทุกคน <laughs> หักยากค่ะ เพราะว่ามันใส่มือเดียวหัก มือนึงถือกล้อง ป้านวลหักคนเดียว
ประมาณ4 ฝักโล
เท่าไหร่ก็
4 ฝักโล
4 ฝักโล ทุกคนตอนนี้นะคะ อันเฮาก็หักข้าวโพดได้ครึ่งนึงแล้วเนาะ บัดนี้เฮากำลังเลือกอยู่ว่าอันใดที่มันสิพอหักเนาะเฮาก็ เบิ่งบ่ค่อยเป็นดอกค่ะ อันรอแม่นำแต่ว่าก็หักหักหักไปเรื่อยๆ มันหักยากอีหลีเด้จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นป่าข้าวโพดที่เฮาเคยถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่ง จักสิได้จักโลเนาะค่ะลูกค้าบอกว่าได้จักโลก็เอา วันนี้เราก็เลยมาหักหักยาก ได้แล้วอันหนึ่ง จักสิเป็นจังใดดุแม่บอกว่าให้ย้อนเอา ตรงๆเส้นเอาตรงๆเอาตี้ๆอย่างของเราดุเฮาก็หักบ่เป็นเฮาก็เนี่ยค่ะ เป็นจังซี่แหละ หักเลย ถ้าปานวดน้ำปานวดไปหดน้ำข้าวโพดอยู่ทั้งหักข้าวโพดแล้วก็หดน้ำข้าวโพดน้ำค่ะทุกคน มาซอยกันหักข้าวโพดเด้อค่ะ
เจียงถุงเลยวะเจียงหัว มันสิหักแค่ทีแถว น้ำไปหมด บอกว่าสิหักสามแถวมึง หัก
อันนี้น้ำเนี่ยอันนี้น้ำเธอหน่วยใหญ่แหงเป่า อันนวด จับหักคออย่างเดียวค่ะทุกคน
มาแล้วมาแล้วคือ
ปนวดบอกว่า QC มาแล้วค่ะ QC มาแล้วเฝ้าเหตุงานแบบอย่างค่ะค่ะทุกคน QC ก็คือแม่ของเขาเด้อค่ะ เคยลากับแม่เฒ่า อันนี้ก็คือแม่เด้อค่ะทุกคน เพิ่นก็ยังบ่ทันได้อยากหัก เพราะเพิ่น QC นะคะมาตรวจงานเราบ่ผ่านค่ะ
แบบนี้มันค่อยงามหน้าสวดๆเต็มๆน่ะ
นี่คือ QC แล้วค่ะแม่เฒ่า มาหาข้าวโพดซอยเคยลาค่ะ เพิ่นก็ว่าย่านแต่มันบ่ทันได้เต็มทันได้สวด
มันบ่ทันได้เต็มหน้าสวดหน้าเต็มยังค่อยแซ่บค่อยหวาน มันค่อยเหนียวค่อยนุ่ม
พูน นี่คือ
คันมันหมอยแดงอยู่มันเป็นตากบตาเขียด เนี่ยคันแบบนี้มันค่อย ดีเนี่ย เอาถุงปุ๋ยมาใส่
ห้องบอกเคยลาเพียง
เนี่ยจังแต่ดี
ทืน
เนี่ยคันเป็นแบบเนี้ยดีนะ
นี่เพิ่นบอกว่าแบบนี้ดีค่ะทุกคน ไปค่ะ เก็บข้าวโพดต่อค่ะทุกคน ฝักใหญ่บ่ค่ะทุกคน มันก็บ่ทันได้เต็มที่เป็นใดดอกเนาะ
หักเลยหักเลยเป็นแผนกเก็บให้
แต่ว่าอยากหัก เคยลามาแล้วค่ะ แม่เฒ่าก็หักไว้ให้ คิว
เทน้ำข้าวโพด
เสร็จแล้วตีน้ำข้าวโพดอะ
ยัง
มันบ่พอน้ำดี มันได้ใส่คู่มือคู่มือคู่ของใหญ่อยู่นะคนโอ้ยน่ะขวดเต็มปุลือแล้วมันหนักดี
โอ้โอ้โอ้ <laughs> หนักพายเซพายเซ
ดึงมอยมันออกก่อนค่อยหัก
บ่ดึงแล้วหักอย่างเดียว
ถุงนึงกับผม ข้าว หาสิบอยู่ ประเด็นคือบ่หาสอบมาใส่เด้ยามกูได้นี่ ยามงัวเลย
อันนี้นะคะ ทุกคนเขาหักข้าวโพดอยู่แล้วก็พี่ที่เขาตัดอ้อยเด้อค่ะอยู่พุ่นเพิ่นเห็นเขาหักเพิ่นก็สั่งคนละ50 50เด้อค่ะทุกคนเขาก็ต้องหักไปให้เพิ่น เพิ่นสั่งคนละ50 50สั่งไป3ถุง เพิ่นย่านเพิ่นบ่ได้กินเพิ่นบอกว่าเอามาให้ก่อน ระหว่างนี้นะ อัน ฝักสองยังบ่ทันได้พอหักนะคะ ทุกคนประมาณจาก4มื้อเลยแหละ 3-4 มื้อสิหักฝักสองฝักแรกเฮาก็หักไปแล้วแต่ว่าก็หักบ่ทันได้เบิดดี เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็จะมาหักใหม่ ฝากทุกคนนะคะ ที่เขามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนได้เฮ็ดคลิปต่อไปแน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมนะคะ
มันแบบมันเต็มเลยนะครับหัวมันเต็ม
ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็มาแพ็คข้าวโพดใส่ถุงให้ลูกค้านะคะ ถุงละ10โลค่ะ นี่อันนี้ที่เราแพ็คไว้ได้อยู่ประมาณ5ถุงนี่แหละ